ชายแก่ผู้นี้เป็นผู้สืบทอดหยานเซิง แต่ถูกเปลี่ยนหัวหน้าครึ่งหนึ่งเป็นคนครึ่งหนึ่งเป็นผี เขาถือหลักฐานหยานเซิงแมวและหมาไว้ในมือ ไม่อยากถูกเปลี่ยนหัวเหมือนเขาให้แท็กเพื่อนมากดติดตาม เมื่อเห็นฉากนี้ หวังโหถึงกับเอ่ยคำชม ไม่คิดว่าซุนซีไห่จะแข็งแกร่งขนาดนี้ บอกว่าให้ชายแก่เอาหลักฐานออกมา ชายแก่ทำตามที่เขาบอกเอาของออกมา แต่หวังโหยังไม่ทันดีใจ จู่ๆมีเสียงหมาเห่าดังขึ้น ปูอันตื่นขึ้นมา เห็นคนที่ใช้หยานเซิงเล่นงานเขาคือหวังโห อันที่จริงข้าคิดว่าจะคืนของให้เจ้าในสองสามวันนี้ ไม่คิดว่าเจ้าจะกล้าใช้หยานเซิงมาทำร้ายข้า ไม่ว่าใครจะคอยช่วยเหลือเจ้า วันนี้ข้าจะไม่อ่อนข้อให้เป็นอันขาด พูดจบปูอันกัดลิ้นตัวเองเริ่มลงมือ เห็นฉากนี้ ซุนซีไห่กำลังจะเข้าไปหยุดปูอัน แต่เขาถูกซุนซียี่บอกให้หยุด การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้ว ต้องลองคาถาอาคมกันเท่านั้น ในตอนนี้ปูอันพ่นเลือดออกมาเต็มโหลแมวโหลหมา เพียงชั่วครู่ หวังโหและซุนซีไห่ในรถดูแก่ขึ้นสิบปี ซุนซียี่รีบเอาร่มลงอาคมออกมาเพื่อบังพวกเขาไว้ ชายแก่คนนี้ใช้พลังหยานเซิงต้องคำสาปดูเหมือนว่าการใช้พลังหยานเซิงจะย้อนกลับคืน พูดเสร็จซุนซียี่ก็หยิบตุ๊กตาหกตัวออกมา และท่องคาถา ทันใดนั้นมีสัตว์ยักษ์ปรากฏขึ้นข้างหลังเขาและส่งเสียง ในเวลาเดียวกันปูอันรู้สึกเวียนหัว วินาทีต่อมาขาของปูอันเต็มไปด้วยเลือดและล้มลงกับพื้น ไม่คิดว่าหยานเซิงต้องคำสาปจะย้อนกลับ คือใครมาช่วยเขาอยู่ด้านหลัง ด้วยความเจ็บปวด ปูอันล้มลงกับพื้นและหมดสติไป เห็นฉากนี้ หวังโหและซุนซีไห่ยกนิ้วบอกว่าเยี่ยมมาก ซุนซียี่หัวเราะและพูดว่าจบแล้ว ออกไปจากที่นี่กันเถอะ หลังจากที่ทั้งสามคนขับรถออกไป เสียงหมาเห่าดังขึ้น ไม่นานยายอันมาพบปูอันนอนสลบอยู่บนพื้น จากนั้นปูอันก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ผมมองดูรถพยาบาลที่ขับออกไป ผมทำใจไม่ได้ เพราะเห็นรอยดำที่เล็บของปูอัน ผมสงสัยขึ้นมาทันที ใครกล้าเล่นงานปูอัน เมื่อเห็นโหลที่วางอยู่บนพื้น ผมนึกถึงหวังโหทันที ไม่คิดว่าครั้งที่แล้วปูอันปล่อยเขาไป เขาจะกลับมาทำร้ายปูอันถึงขนาดปางตาย ถ้าไม่ตอบโต้พลังหยานเซิงกลับไปปูอันจะตกอยู่ในอันตราย ปูอันปฏิบัติต่อผมเหมือนคนในครอบครัว ผมต้องช่วยปูอันให้ได้ จากนั้นผมเอาหนังสือหยานเซิงออกมา